พอแล้วบอกครับพี่
ต้องจองใช่ไหมจองล่วงหน้าใช่ไหม
ใช่ใช่พี่จะไปคุยก่อนนะแต่ว่ามันมีให้เลือกหมอถ้าเราไม่เลือกหมอก็ไม่มีปัญหาครับพี่เบิ้ลนะพี่ แล้วผมก็ตก
เดี๋ยวนี้ก็ใกล้กันหมดแหละสองกล้องไหมใช่ไหมสองกล้องวะ
ผมต้องส่องพี่
หายเร็วหน่อย
เพราะว่าผมน่าจะเอ็นกับหมอนรองเข่าวะชี่
อ๋อสองอย่างเลย
ใช่พี่เพราะพระมงกุฎมาเป็นคนบอกเองครับ
เออเออสแกนอันนี้ยัง
เรียบร้อยพี่
ไลน์อะไรใช่ไหม
ผมพอสแกนปุ๊บเขาบอกว่าอาการเดิมอาการเดิมเหมือนกับเข่าข้างเดิมเลยนะ แต่เพิ่มเติมคือหมอนรอง ไปแข่งให้ที่ปิ่นเกล้าแหละพี่แล้วจังหวะเหมือนเพื่อนมันขึ้นโหม่งผมไปยืนกักไว้ไงพี่แล้วเหมือนมันชนแล้วมันบิด แกกดถูกใจแล้ว พี่ต่อกดถูกใจแล้ววะหนุ่ม พี่ต่อแต่ก่อนนะพี่
แก รุ่นกับพี่
แกรุ่น16พี่ต่อนั้นรุ่น16พี่จำไม่ผิดนะถ้ารุ่นน่าจะรุ่น16ถ้าเทียบไม่ผิดนะ พี่ต่อแต่ก่อนพี่ไม่ว่าพี่ต่อตอนพี่อยู่ตอนพี่ย้ายอยู่ตอนพี่จบมาใช่ไหมครับพี่เลือกไม่ได้ พี่เลือกได้แค่3เหล่าสอหอ ลาบ ม้าพี่ก็เลยเลือกม้าเพราะมันอยู่ใกล้บ้านแม่พี่ไง พี่ก็เลือกปุ๊บอ๋อพี่ทำงานแหละจบ
อ๋อพี่ต่อแกคอไม้ใช่ไหมครับ
ใครครับพี่ต่อแกคอม้ามัน
พี่ต่อ แกได้ในทหารก่อน
ใช่แกได้ทหารปุ๊บแกก็ย้ายไปเลย เพราะว่าอะไรวะเพราะว่าตอนพี่จบใหม่ๆนะพี่จบใหม่ๆเลยทำงานกับแกทำงานครั้งแรกแหละ แกจะมี3กองร้อยใช่ไหมครับ3กองร้อยพี่อยู่103พี่ต่ออยู่102แล้วเวลาเขาฝึกทหารใหม่อ่ะพี่ยังไม่ไหว้เขาเวลาพี่พาแถวเดินไปเขาชอบนั่งเป็นกลุ่มใช่ไหมเขาก็จะมองหน้าแบบพี่ก็ไม่สนใจว่าพี่ไม่ไหว้ใครเลยตอนนั้นพี่ยอมรับพี่ไม่ไหว้พี่ไม่รู้จักพี่อย่างน้องอ่ะ เขาเดินมาถามพี่เขาเดินมาถามเขามารับพี่ไปเตะบอลด้วยวันแรกบอกเฮ้ยเอ็งรุ่นไหนวะ มือไม้มือแข็งนะวะไม่รู้จักเขาเรียกพี่ขึ้นรถอ่ะ เขาพาพี่ไปกินข้าว
แกเป็นครูประจำ แกอยู่โรงวัดผม
จิมโตนะ
ใช่
พี่ก็นั่นแหละพี่ก็คุยกับแก
แกโหช่วงฝึกเบื้องต้นในแก ฝึก แดก
แดกกระจุยนะ
แดก ที่สุดแล้ว
ว่าตอนพี่เนี่ยเพราะถามได้เลยเพราะว่าทหารมาแล้วก่อนนะมันจะมี ไปเตะบอล แบบว่าคือพี่ต่อเป็นพวกจู่โจมไหม ก็เอาก็ทีมของเขาอะทีมจู่โจมเขาไปเตะ พวกพี่ก็ไปกันเตะ รู้จักรับน้อง นี่แหละหลังๆก็รู้จักกับพี่ต่อแหละ แต่ไม่สนิทมากหรอกครับไม่สนิทก็เหมือนแบบพี่น้องคุยกันอะรู้ว่ากอนู่นนี่นั่น แต่ก่อนพี่ไม่รู้จักเขาอะ ยังไม่ไหว้ใครเลย
แก จำ มันแกซ่อมมา วิ่งไปวิ่งมาเนี่ยสุดๆถ้าไม่มีคนรวมไม่เลิก
เอ็งว่าพี่ต่อหัวไหมล่ะเอ็งเจอครูเดชนรงค์รู้จักป่ะ เดชอะที่หน้าแม่งออก ติ๊กออกเจ๊กเหงาขาว ของพี่ยังโหดนะของพี่นี่ยังโหดแม่งเป่านอน3 ทุ่มอะแม่งเป่านอนเลย3 ทุ่มปี๊ด แล้วโอริโอแม่งหายฟันโออะฟันโอแม่งหาย
ข้างในครับ
ของเขาอะฟันโอเขาหาย เขาซ่อมพี่ตั้งแต่4 ทุ่มอะ ยันเช้าไปเรียนอะ คือร้อยอื่นแม่งตื่นมาอะร้อยพี่แม่งยังพุ่งหลังท่าเตรียมอยู่เลยพุ่งไปเรื่อยๆพุ่งไปพุ่งมาเสร็จปุ๊บ พอเช้ามาใช่ป่ะไปเรียน แม่ขึ้นไปอาบน้ำนะแม่ขึ้นเปลี่ยนชุดไปเรียนเลย อย่างเหม็นมึง
ตอนนี้แกย้ายเป็นแกไปเป็นผมว่าเป็นย้ายเป็น600ร้อยไหนไม่รู้
ตอนนี้เหรอ ไปเหรอ
ไม่600ก็หมดนะ ร้อยฉลามอะ
นี่พี่กลับไปเรียนพี่ก็ไม่ไปแล้ว นี่แหละอยู่กับเราในหนุ่มอยู่กรมเราเนี่ยกองเราก็จะมีไม่กี่คนหรอก ที่เป็น แบบ ไม่พี่ไม่ได้แบบจะสอนนะหรืออะไรนะ บางแบบบางกองเงี้ยมันเป็นโลกที่แบบว่า รุ่นน้องจบมาเงี้ยมันไม่รู้แบบ มันมีรุ่นน้องจบมาใหม่ใช่ไหมอย่างปุ๊บมันก็คือแค่ให้รุ่นน้องมันอะรู้จักแค่คนในกองเข้าใจป่ะแต่มันไม่มันแบบก็มันเหมือนมันไม่ไหว้คนอื่นมันก็ไหว้แค่รุ่นพี่ในกองรู้จักแค่คนในกองเงี้ย เพราะว่าเดี๋ยวรอบเนี้ยน่าจะมีมั้งเพราะว่ารอบที่แล้วอ่ะรุ่นใครไปวะไปกินที่บางเขนครับ เลี้ยงรุ่นไง10เหล่าขนส่ง ไปกินที่บางเขน รุ่นเองเนี่ยมันก็มาเรื่อยๆแล้วมันอาจจะน้อยแต่มันก็ ไม่มีปัญหาหรอก เพราะว่าตอนพี่ไปรอบแรกที่รุ่นหนึ่งเริ่มรุ่นหนึ่งเป็นหัวจัดครับ ก็พี่ก็ไปกับพี่เกียร์แหละพี่เกียร์ที่หัวโล้นนะครับที่เป็นโกวันเนี้ย
อ๋อครับ
พี่เกียร์รุ่น14เข้าหัวบอหัว พี่เกียร์รุ่น14แล้วก็ไอ้นนท์ที่เดินมากับพี่วันเนี้ย
23
รุ่น23พี่นนท์ ก็ไปกับแก3คนไปเตะบอล ที่บางเขนก่อน ตั้งแต่เที่ยงครับเตะเสร็จปุ๊บกลางคืนก็กิน
สนามบอลบางเขนตรงไหนอ๋อตรงไอ้หน้า
เข้ากรมไปปุ๊บใช่ไหมเข้ากรมไปปุ๊บสนามอยู่
หน้า อ๋อ
ซ้ายมือ
อ๋อที่ด้านขวาจะเป็นตรงรถใช่ไหมครับ
ใช่ครับ เนี่ยอยู่ด้วยกันเนี่ยแหละสนุกสนานพี่น้องเยอะไม่ต้องซีเรียสหรอก
พอเพื่อนมาก็ แบบมีเพื่อนคุยบ้างเพื่อน
เออถ้าเองไม่พี่เข้าใจแบบเวลามันอยู่คนเดียวมันก็แบบไปเปื่อยใช่ไหม
ครับ
เองก็ไม่ต้องซีเรียสเองก็มันมีอ่ะพี่พีทใช่ไหม
ครับ
พี่คุยได้หมดอ่ะมันเรานักเรียนด้วยกันเราไม่ต้องซีเรียสหรอก มีอะไรก็คุยพี่มาแรกๆอ่ะพี่มาแรกๆพี่ย้ายมา พี่ก็มาอยู่พี่ก็ไม่รู้จักใครพี่ก็ทำตัวไม่ถูกนู่นนี่นั่น ก็คุยกับ รู้จักกับพี่โอก่อนแหละพี่โอแล้วคุย
โอ้ยโหแกผมนึกว่าเป็นแกเป็นอะไร แกเป็นพนักงาน
ใช่ครับ
โหพี่โอเนี่ย
ผมเขาเพื่อนกันพี่โอเราไม่ต้องเรียกเขาเรียกชื่อไปเลยเราพูดไปพี่โอเจอเหนือพี่โอดีพี่ โอพี่โอดีพี่เราพูดชื่อไปเลยครับไม่ต้องแบบสวัสดีครับพี่ถ้าเราไม่เราก็คุ้นชินไปเรื่อยหนุ่ม กองก็จะมีแบบว่าพอเราแบบเขาจะพี่วิทย์อะครับพี่เต็มอะ ชื่อพี่เราเรียกพี่วิทย์พี่เรียกพี่วิทย์ครับ พี่ก็เรียกพี่เต็มอะไรเงี้ยของแล้วมีแบบแบบว่าพอแล้วก็จัดทริปไปเที่ยวอะไรเงี้ยแบบ ไปเที่ยว
ว่าเขาไปเที่ยวเนี่ยผม ไม่อยากไปชอบเที่ยว
มันก็เหมือนไม่ได้ไปเที่ยวอะไรเหมือนไปพักผ่อนเอาไปพักผ่อนเออแบบเขาจะจัดในกลางตรงกลางเต็นท์นอนอะไรเงี้ยไปกินนู่นนี่นั่น แล้วก็เสียแค่ไม่กี่บาทไงเราก็ได้อะไรคุ้ม
ล่าสุดนี่พี่ไปไหนมา ล่าสุด
มวกเหล็กครับ
เออ
มวกเหล็ก
ที่ไหน
สระบุรีครับ
อ๋อ
มันไปตรงกับงานวันปล่อยเสือพอดีไงที่พักมันเลยเต็ม ก็คือไปทำบุญบ้านพี่แจ็คหัวแจ็คที่เขาเกษียณไปแล้วไง ไปมันไม่มีไรหนุ่มถ้าแต่อยากให้ไปด้วยกันไงมันก็ไม่มีอะไรหรอกครับน้องไปเรา พี่ไปพี่ก็ไม่ได้กิน เขากินเหล้าไง คือเขากินเหล้าไง พี่ก็กินแต่นานๆพี่กิน พี่ชอบกินเบียร์มากกว่ากินเหล้าอ่ะ
ถ้าผมไปน่าจะไปแบกเขา
กินเหล้าเหรอ
ผมไม่กินผมเลิกแล้ว
เลิกขาดเลยวะ
เลิก เลิกกันเป็นนักเรียนในศิลป์ครับเพราะว่า มันไม่ฟิตแล้วมันไม่ฟิตแล้ว
เองอยากไปเรียนจู่โจมเหรอ?